สวัสดีครับพบกับสมหมายหนองขานางอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับอย่าลืมนะครับ 064-842-2797 นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใด FC นะครับที่ว่าเข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เมื่อไม่การเสียเวลานะพี่นะ ไปดูรายการที่ 1 กันเลยนะพี่รายการที่ 1 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สร้อยงานะครับ สร้อยงาสวยๆเลยนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ของใน3องค์เลยนะพี่นะนี่ครับสวยๆนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าพี่ท่านใดนะครับอยากขอรูปเพิ่มเติมก็ยินดีนะครับ ผมถ่ายให้นะครับแล้วก็ลืมแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะพี่นะ นี่นะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ งาเขียวๆเลยนะพี่นะเนี่ย แต่ละลูกนะครับ เก่าๆทั้งนั้นนะพี่นะ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ ต่อไปนะพี่นะ รายการที่2เลยนะครับรายการที่2นี่เลยนะครับ สายหลวงปู่โต๊ะนะครับไม่ควรพลาดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับสายหลวงปู่โต๊ะก็ไม่ควรพลาดนะครับ ออกวัดถ้ำสิงโตทองนะครับเหรียญนี้นะครับ ถ้าพี่ท่านใดสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์กับไลน์นะครับอันเดียวกันนะพี่นะ ถ้าพูดผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะพี่นะ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ออกวัดถ้ำสิงโตทองนะครับ สวยๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับรายการที่2นะครับต่อไปนะครับ รายการที่3ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับปิดตานะครับ ปิดตาสระแก้วนะครับนี่นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับขออนุญาตตีกล้องนะพี่นะ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะสวยๆแท้ๆเลยนะพี่ นี่นะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่รายการที่3นะครับต่อไปนะพี่รายการที่4เลยนะครับโอ้โหนี่นะครับ หลวงปู่ศุขจังหวัดศรีสะเกษนะพี่นะรุ่นไปดีมาดีนะครับ ถ้าพี่ท่านใดสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ แต่อันนี้ผมว่าน่าจะมัวๆนะครับกรอบ ไม่ค่อยชัด ตีกล้องไปจะชัดหรือเปล่าลองดูนะพี่นะ โอ้โหมัวมองไม่เห็นเลย นี่นะครับก็คร่าวๆนะพี่นะ ขออภัยทีนะพี่นะถ้าไม่ชัดนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็น พลาสติกที่เลี่ยมมานะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับพี่นะ นี่เลยนะครับต่อไปนะครับทีเด็ดเลยนะครับโอ้โห นี่นะครับหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตาพิมพ์ขี้ตานะครับสามชายจีวรคว่ำนะครับ นี่นะครับหล่อโบราณนะครับ นี่ก็จะเป็นเลี่ยมเงินนะพี่นะ โอ้โหกว่าจะได้บ้านนี้มาก็คุยกันพักหนึ่งนะพี่ ก็ได้มาเพียงเท่านี้นะพี่นะ วันนี้ผมก็หยุดพอดีผมก็ตะเวนหาพระ บ้านโน้นบ้านนี้โอ้โหกว่าจะได้นะครับ ไปได้บ้านนี้มาก็คุยกันพักหนึ่งกว่าจะได้มาครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่หลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับนี่นะเป็นทีเด็ดของเขาเลยนะครับ ผมมาได้มานะครับ หล่อโบราณนะครับก็จะมีหลุมมีบ่อมีเศษทรายกรวดทรายก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับหล่อโบราณ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ ถ้าพี่ท่านใด อยากขอรูปเพิ่มเติมก็ผมก็ยินดีถ่ายนะครับ ถ่ายให้ทุกรูปนะครับชัดๆนี่นะครับ ต่อไปนะครับ นี่จะเป็นรายการที่5นะครับพี่ๆนี่นะครับต่อไปนะครับรายการที่6กันเลยนะครับ นี่เสือนะครับยังสวยนะครับแต่ไม่รู้ที่นะครับ แต่ผมว่าสวยมากเกจิท่านใดเอ่ย ถ้าพี่ๆท่านใดรู้หรือยังไงก็ ยินดีนะครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับพี่นะ นี่นะครับ เสือนะครับ เป็นไม้แกะ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเสือนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ EP นี้แล้วก็เป็น EP ที่ 6 นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ EP ที่ 6 นี้ก็ ขอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ